เอาทุกคนเอามือวางไว้บนเข่า เอามือวางไว้บนเข่า รู้จักเข่าไหม มือวางไว้บน คว่ำไว้นะ เดี๋ยวนี้มือเราอยู่ที่ไหน อะไรเห็นว่ามืออยู่ที่เข่านั้น อะไรรู้ว่ามืออยู่บนเข่านั้น ถ้าใครบอกว่ามือของเราอยู่ที่อื่นจะเชื่อไหม มั่นใจว่าไหมว่ามืออยู่บนเข่ามั่นใจไหม มั่นใจนะ ใครจะบอกว่ามือของฉันอยู่ข้างหลังเราจะเชื่อไหม ไม่เชื่อ เพราะอะไร เพราะเราเห็นใช่ไหม เราเห็นกายของเรามือของเราวางอยู่บนเข่า ตะแคงมือตั้งข้างขวาตั้งไว้ดูสิ ตะแคงตั้งไว้ดูสิ ตะแคงหรือยัง มั่นใจไหมว่ามือข้างขวาตะแคงอยู่ มีคำถามไหม ว่ามือข้างขวาของฉัน อยู่ตรงไหนอยู่อย่างไรมีคำถามไหม ไม่มีคำถาม ใครเป็นคนรู้ เรารู้เอง สัจธรรมไม่มีคำถาม รู้เองใช่ไหม เรารู้ว่ามือของฉันยกขึ้นดูสิ ยกขึ้นดูสิยกหรือยังมือข้างขวา ไม่ใช่วางอยู่บนเข่าแล้ว มีคำถามไหมว่ามือข้างขวาอยู่ตรงไหน ไม่มีคำถามใช่ไหม มีแต่คำตอบ ใครตอบให้ ตอบเอาเองนี่คือสัจธรรม เอามือลง การเห็นชีวิตทั้งหมดก็เห็นแบบนี้ เห็นมันคิด มั่นใจความคิดทำอะไรให้เราไม่ได้ เมื่อเราเห็นงู แต่เราเห็นงูเนี่ยงูจะได้กัดเราไหม ไม่ได้กัดหรอก เห็นตะขาบมันวิ่งมาตะขาบจะได้กัดเราไหม ไม่ได้กัด ที่ตะขาบมันกัดเราเพราะเราไม่เห็นเห็นความโกรธเห็นความหลงก็เหมือนกัน ถ้าเห็นแล้วก็พ้นทันทีเลย เราจึงมาสร้างภาวะความเห็นภาวะดูเลยพุทธเจ้าว่าจงมาดูกายเคลื่อนไหว เมื่อดูกายมันก็เห็นความคิดเห็นความหลงเห็นอะไรต่างๆเห็นเห็นเห็นรู้เห็นพบเห็น ก็จะเกิดการเห็นไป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  ตัวเห็นก็นำเลยป่ะนะ ตัวเห็นนี่เป็นตัวไม่ใช่คำว่าเห็นเฉยๆเป็นญาณด้วย เห็นเนี่ย เป็นญาณ เป็นฌาน เป็นมรรค เห็นนะเลื่อนฐานะไปเรื่อยๆเป็นมรรคเป็นผล เบื้องต้นคือความรู้สึกตัวท่ามกลางคือความรู้สึกตัว ที่สุดก็คือความรู้สึกตัว เรามาเริ่มต้นตรงนี้กัน มาพิสูจน์กันดู หลวงพ่อจะพาลุยโลกถ้าเห็นแล้วนะ ไปกลัวอะไรโลกเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่แต่นินทาก็กลัวแล้ว สรรเสริญก็กลัวแล้ว สุขก็กลัวแล้วทุกข์ก็กลัวแล้ว ความสุข ความทุกข์นินทาสรรเสริญ เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาสรรเสริญ คนก็ยังมีปัญหาอยู่ แค่นี้ก็ยังไปไม่รอด มันจะอยู่กับโลกได้ยังไง ยิ่งทุกวันนี้นะ ถ้าไม่มีคุณธรรมแล้วจะเป็นคนขี้แพ้ที่สุดเลย รสชาติของโลกมันรุนแรง ทำให้เราเป็นทุกข์ อมทุกข์มันจะมีประโยชน์อะไรชีวิตเรา นี่หลักสูตรของชีวิตเราเรียนให้มันจบ ถ้าจบตรงนี้แล้วลุยเลยโลกนะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เหมือนกับ ถ้าจะพระพุทธเจ้าก็พระพุทธองค์ก็ว่ารู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง โลกวิถู รู้แล้วรู้แล้ว คำว่ารู้แล้วเนี่ย เห็นอะไรเห็นความไม่เที่ยงก็รู้แล้ว เห็นความเป็นทุกข์ก็รู้แล้ว เห็นความไม่ใช่ตัวตนก็รู้แล้ว ถ้าเราไม่รู้ ความไม่เที่ยงภายเราเป็นทุกข์มีไหม มีไหม สิ่งที่ไม่เที่ยงภายเราเป็นทุกข์มีไหม สิ่งที่เป็นทุกข์ภายเราเป็นทุกข์มีไหม สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนภายเราเป็นทุกข์มีไหม วันนี้สิ่งที่มันไม่เที่ยงไม่เป็นทุกข์ สิ่งไม่ใช่ตัวตนไม่เป็นทุกข์ สิ่งที่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์ นี่เรียกว่าปฏิบัติเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ตรงนี้นะมาพิสูจน์กันลองดู ยิ่งพวกเราเนี่ย จะต้องอยู่กับโลกอย่างมากมาย เป็นหมอเป็นพยาบาล เพื่อนร่วมงาน มีงานมีการทำ ทำให้เข้มแข็งจะหวั่นไหว จะหวั่นไหว ง่ายที่สุดเพราะเกี่ยวกับสิ่งอื่นวัตถุอื่นมากมาย เราจึงฝึกหัด มีศิลปะในการใช้ชีวิตของเรา มาสร้างสตินี่แหละ วิธีที่สร้าง เราก็บอกกันแล้วให้รู้สึกตัวให้รู้สึกตัว เวลาใดมันหลงรู้สึกตัวกลับมาหาความรู้สึกตัว มันหลงทีไรกลับมารู้สึกตัว เมื่อมันเห็นอยู่บ่อยๆผ่านตาอยู่บ่อยๆ สิ่งไหนที่มันผ่านตาอยู่บ่อยๆมันก็รู้แจ้ง เห็นแจ้ง เช่นหลวงพ่อเห็นโยมเนี่ย สามคนที่นั่งอยู่ข้างหน้านะ เห็นกันหลายวันวันนี้ก็เห็นกันหลายครั้งก็จำได้ เห็นตั้งแต่วันมาทำสังฆทาน เห็นแต่วันที่ไปปฏิบัติธรรม พุทธมณฑลใช่ไหม เห็นมาบวชลูกบวชหลาน เห็นมาก็จำก็ได้ทันทีเพราะผ่านสายตา ตาเนื้อ เห็นหน้ากันเห็นแล้วไม่ใช่เห็นเฉยๆมัน เห็นเป็นคนมีศีลมีธรรมเนาะเป็นคน มี คุณธรรมมีความรู้พึ่งพาอาศัยเป็นมิตรเป็นญาติ อันเห็นไม่ใช่เห็นแค่เห็นเฉยๆการมาเห็นกายของเราการมาเห็นใจของเรานะ เห็นบ่อยๆมันก็จำได้มันชี้หน้ามันได้ อันนี้คือกายคือรูป เห็นอะไรที่มันเกิดความร้อนความหนาวนี่มันคืออาการ ความสุขความทุกข์มันเป็นอาการของรูปของนาม มันไม่ใช่ตัวใช่ตน แต่ก่อนเราไม่รู้เราไม่ได้เห็น ก็มีตัวมีตน เป็นตัวเป็นตนไปทั้งหมด ความร้อนก็คือเป็นตัวเป็นตนอยู่ในความร้อน ความหนาวก็เป็นตัวเป็นตนอยู่ในความหนาว ความสุขก็เป็นตัวเป็นตนอยู่ในความสุข ความทุกข์ก็เป็นตัวเป็นตนอยู่ในความทุกข์ หลวงพ่อก็เลยมีวิธีสอนว่า เช่น ความปวด เป็นผู้ปวด ปวดไหมปวดขาไหมเดี๋ยวนี้นั่งอยู่นะ เกือบชั่วโมงกว่าๆปวดขาไหม ปวด เป็นผู้ปวด หรือว่าเห็นมันปวด ถ้าเป็นผู้ปวดยัง <laughs> เป็นผู้ปวดหรือเห็นมันปวด โอ้ยโอ้ยตายตายนะ บางคนก็ปวดโอ้ยตายตาย ถ้าหลวงพ่อบอกว่า แต่ก่อนเคยพูดว่าตายตายตาย พอมาปฏิบัติแล้วมันก็พูดว่าไม่ตายไม่ตาย แต่ก่อนบอกว่า พูดว่าไม่ไหวไม่ไหว พอมาปฏิบัติมันก็บอกว่าไหวไหวไหว แต่ก่อนมันบอกว่าแย่แย่แย่ พอเดี๋ยวนี้มันก็ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนนะ แต่ก่อนมันบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว ตายตายตายแย่แย่ มันหมดตัวไป มันเป็นใช่ไหม วันนี้ก็เลยบอกว่า เป็นผู้ปวดหรือเห็นมันปวด ถ้าเป็นผู้ปวด แต่ว่ามีตัวมีตนอยู่ในการปวด วันนี้ถ้านักกรรมฐานว่าเห็นมันปวด ทำได้ไหม เห็นมันปวดก็เป็นผู้ปวดต่างกันไหม ต่างกันไหม นักกรรมฐานก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เห็นมันปวดก็เป็นผู้ปวด เห็นมันปวด ไม่ใช่เป็นผู้ปวด คำว่าเห็นเนี่ยมันออกมาดูแล้ว ไม่ได้อยู่กับความปวด วิธีที่จะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายยกออกมานะเนี่ยเลยวิธีฝึกนะ เห็นมันปวดไม่ได้เป็นผู้ปวด เกี่ยวข้องกับความปวดยังไง เกี่ยวข้องกับความหนาวยังไงเกี่ยวข้องกับความทุกข์ยังไง ดูว่า ถ้าเห็นแล้วหลุดพ้นได้ถ้าเป็นเราหลุดพ้นได้ยาก มันหิว หิวไหมไม่ได้กินข้าวเย็นมาเนี่ย นะหมอทั้งหลายหิวไหม เป็นผู้หิวหรือเห็นมันหิว ถ้าเป็นผู้หิวโอ้ยทุกข์มากนะ ถ้าเห็นมันหิวเดี๋ยวโอ้ยดีใจนะขอบคุณมันโอ้โห ร่างกายเราเนี่ยมันปกติมากนะเนี่ย มันหิวเนี่ยโอ้ยแสดงว่า มันปกติที่สุดอายุ70 ปียังหิวอยู่โอ้ขอบคุณมันขอบคุณเห็นมันหิว ไม่ใช่เป็นผู้หิว มันต่างกันนะมันเบากว่ากัน ถ้าเป็นผู้หิวจะหนักถ้าเห็นมันหิวจะเบาขึ้นมาสักหน่อย จะเบาสักหน่อยขึ้นมา เป็นผู้ทุกข์หรือเห็นมันทุกข์ ถ้าเป็นผู้ทุกข์ อยู่กับความทุกข์ ถ้าเห็นมันทุกข์ออกมาดูแล้ว มันมีช่องทางแก้ได้ เหมือนกับหมอเห็นโรค ถ้าเห็นแล้วก็ รับรองว่าหาย เราจึงมาดูเห็นไหมเห็นกายไหม เห็นมันคิดไหม เป็นผู้คิดหรือเห็นมันคิด เป็นผู้โกรธหรือเห็นมันโกรธ เป็นผู้เครียดหรือเห็นมันเครียด เป็นผู้ง่วงหรือเห็นมันง่วง ดูดีเลยนะ มันจะออกมาดู เบาวิวไปเอาไปมาโอ้ไม่มีอะไรเลยนั่นนะ มันก็เราเนี่ยอินทรีย์ของเราใหญ่กว่า ถ้าเป็นแล้วหมดเนื้อหมดตัว นี่นักกรรมฐานก็จะ อารมณ์ของเขามันจะต่างกัน เดี๋ยวเวลานี้เรานั่ง ตัวใช่ตน ขอบคุณมันถ้านั่งอยู่มันปวดถ้านั่งไม่ปวดมันก็ไม่ใช่รูป รูปมันจึงมีเวทนามันธรรมชาติของเขาเป็นอาการของเขา ถ้ายุงกัดไม่เจ็บมันก็ไม่ใช่รูป ความเจ็บน่าขอบคุณเขานะแต่รู้จักไล่ยุงของเขา ความหิวก็ขอบคุณเขาเขาเป็นสัญญาณดับภัย ทำให้เราจะต้องกินข้าว ความหนาวก็ขอบคุณเขาเราจะได้ห่มผ้า ถ้าไม่รู้จักร้อนจากหนาวเนี่ยใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ถ้าไม่รู้จักหิวเนี่ยใช้ได้ไหม หิวข้าวนี่ดีไหม นะ ทุกข์หรือสุขหิวข้าวทุกข์ไหม ทำไมทุกข์หิวข้าวเป็นเรื่องดี ไม่หิวดีไหม นะ ไม่หิวดีไหม ไม่หิวตายลูกเดียว ตายลูกเดียวเอาข้าวมากินกูบ่หิวกูบ่กินกินบ่ได้ยังไม่เกิน7 วัน <laughs> ไม่เกิน7 วันตายเลย ถ้าหิวนี่ไม่เกิน อีก4 สัก 10 ชั่วโมงพวกนี้ได้กินแน่นอนไม่ตาย แต่ 5-6 ชั่วโมงไม่ตาย ถ้าหิวนะ ชื่นใจเลยโอ้กินน้ำลงไปนะ ให้น้ำขวดดื่มลงไปอย่าให้ท้องมันว่าง ถ้าไม่หิวนี่ตายแน่ๆแล้วทำไมเราจึงทุกข์เวลามันหิวข้าวเราลืมไป ลืมว่าโอ้ความหิวมันเป็นธรรมชาติของรูปของเราเนาะมันปกติที่สุด ถ้าไม่หิวนะไม่ดีจริงๆแสดงว่ากระเพาะตีบแล้ว กระเพาะตีบแล้วกระเพาะไม่ยืดเป็นโรคมะเร็งแล้วปวดท้องแล้ว ถ้ามันหิวมันร้อนมันหนาวโอ้ยปกติที่สุดเลย แล้วไปทุกข์ทำไม ไปทุกข์อะไรไม่มีความทุกข์ เราดูดีๆไม่มีเรื่องใดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ มีแต่เป็นปัญญา ความโกรธทำให้เรามีปัญญาความหลงทำให้เรามีปัญญา ความทุกข์ทำให้เรามีปัญญา เพราะทุกข์นี่แหละทำให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าเห็นทุกข์เนี่ยทำให้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เราเนี่ยเห็นทุกข์เพื่อเอาเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าเห็นทุกข์เป็นปัญญา เป็นปัญญา โอ้โห ตื่นโยม คันถ้าว่าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ปัดโธ เนาะ เราเลยว่าพุทโธเนาะ เพราะว่าเป็นภาษาบ้านเราปัดโธ มันกล่องทุกข์ตัวเนี่ยเนาะ ปัดโธมันตื่นนี่มัน ตื่นขึ้นมาเลยมัน มองโอ้ ทุกข์ พอเห็นแล้วก็หลุดไล่ทันทีเลย เราจึงปฏิบัติลองดูเนาะ7 วัน เราจะเป็นมิตรเป็นเพื่อน คิดว่าจะไม่พาหลงทิศหลงทาง ตอนนี้หลวงพ่อก็ ดีใจที่เห็นพวกเรามีหมอหนุ่มๆน้อยๆมีครูอาจารย์มาด้วย เรื่องดี ความ ตั้งใจของ สุขโต ก็มีความประสงค์อยากจะสอนเรื่องนี้กันจริงๆจึงชื่อป้ายวัดว่าสถาบันสติปัฏฐาน บางคนก็ถามว่าสถาบันสติปัฏฐานควบคุมแค่ไหนเพียงไร สถาบันก็คือชีวิตเรานี่แหละ ชีวิตที่ไม่ทุกข์ มาศึกษาชีวิตที่ไม่ทุกข์พ้นทุกข์พ้นปัญหา ไม่มีปัญหา เรียกว่าสถาบัน เราก็สอนอยู่สองลักษณะ แต่วันเน้นการภาค วิปัสสนาธุระ ธุระใหญ่ๆสอนเรื่องกรรมฐาน คันธธุระก็สอนกันบ้าง ก็มีสอบนักธรรมชั้นโทชั้นตรีชั้นเอกได้เยอะ ตอนสังศิลก็มาอยู่2 ปี 3 ปีก็สอบนักธรรมชั้นโทได้ชั้นเอกได้ นี่เรียนอยู่ แล้ววิปัสสนาธุระ เป็นหลัก สอนเรื่องกรรมฐาน เป็น สถาบันคือชีวิตของเรา ถ้าใครเรียนไม่จบก็เป็นการบ้าน เป็นโจทย์ ทำให้เราเป็นจำเลยตลอดเวลา ความโกรธเป็นจำเลยที่ทำให้เราโกรธอยู่บ่อยๆเราเป็นจำเลยของความทุกข์ พอเราจบแล้วจะไม่มีเรื่องมัน ในโลกนี้หลวงพ่อจึงบอก พวกเราว่าจะพาลุยโลกมันไม่มีอะไรหรอก ไม่น่ากลัวอะไร ลุยมันเลยพวกเรา รู้สึกตัวรู้สึกตัวไปเลย เราก็ตั้งใจสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีๆเจริญสติ สำหรับวันนี้ก็